อยู่สวีเดนวันนี้อากาศดีค่ะ ก็เลยนึกถึงประโยคหนึ่งประโยคที่สามารถเอามาใช้พูดเกี่ยวกับการที่เราจะบอกว่า วันนี้อากาศดี พูดแบบนี้นะคะ Vilket fint väder idag แต่ว่าเวลาที่คนสวีเดนพูดพูดว่า vilket vilket fint väder idag vilket fint väder idag แปลว่าโอ้วันนี้อากาศดีนะ คนสวีเดนหลายคนสามารถใช้พูดถึงสภาพอากาศที่อาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ Vilket väder idag ก็คือว่า โอ้อากาศเป็นยังไงวะวันนี้ประมาณนี้แต่มันไม่ได้เป็นการถามเรานะคะ ก็เป็นการบ่นเรื่องสภาพอากาศนั่นเอง ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมเขียนว่ามีประโยชน์หรือเขียนว่าชอบให้ครูวิทราบนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามเพจของครูบี Bibbi in Sweden ค่ะ ใครอยากได้หนังสือเล่มนี้ไปใช้เป็นตัวช่วยในการหาวลีและประโยคมาพูดในภาษาสวีเดนสามารถทักที่ใต้โพสต์นี้นะคะ เล่มนี้สำหรับคนที่เริ่มต้นหรือมีพื้นฐานน้อยหรือ